สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอาจจะแปลกใจกันเล็กน้อยนะฮะสำหรับรายการจับประเด็นข่าวร้อนทำไมวันนี้ถึงเปิดเรื่องด้วยไดโนเสาร์และผมก็ยืนอยู่กับเจ้าทีเล็กฟันแหลมแบบนี้วันนี้จับประเด็นข่าวร้อนของเราสัญจรมาที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติซึ่งใกล้จะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วและเด็กๆจะได้ชมเรื่องราวของไดโนเสาร์ด้วยและเรื่องราวประโยชน์ของธรณีวิทยารวมถึงเรื่องราวของพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรายการของเราวันนี้พาเที่ยวชมที่นี่รับรองได้ประโยชน์มากมายครับแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นของรายการเรามาติดตามสรุปประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในรอบวันกันก่อนครับ พักกันครู่เดียวคุณผู้ชมอดใจไว้หน่อยนะครับเพราะว่าช่วงหน้าเราจะให้คุณผู้ชมได้รับความรู้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่เราได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงศึกษาเรื่องของธรณีวิทยารวมถึงเรื่องของซากดึกดำบรรพ์ด้วยสักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมมาอยู่ภายในอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติแล้วนะครับและผมอยู่ภายในห้องจัดนิทรรศการทรัพยากรธรณีใต้พระบารมีองค์ราชันและแน่นอนนะครับผมจะมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีท่านปราณีตร้อยบางสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีก่อนเลยเพราะผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเนื้อหาในรายการของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคุณผู้ชม
ครับ ครับ ครับ
สำหรับสถานที่สำคัญแห่งนี้ต้องเรียนถามอธิบดีก่อนเลยครับถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้ครับ
ครับ วัตถุประสงค์การจัดสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
แห่งนี้เนี่ยก็เป็นการรวบรวมจัด นิทรรศการต่างๆในเรื่องของ ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรธรณีนะฮะแล้วก็ทางด้าน
ครับ
ซาก ไดโนเสาร์นะซากฟอสซิลของไดโนเสาร์ในยุคต่างๆที่มาจัดแสดงในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติณที่นี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของ อย่างอื่นเนี่ยในส่วนอื่นก็มีทั้งในด้านทรัพยากรแร่
ครับ
แล้วก็ในด้าน ทรัพยากรธรรมชาติในเรื่องของปิโตรเลียม
ครับ
นะแล้วก็มีแหล่งทรัพยากรน้ำบาดาล
ครับ
ที่จัดรวบรวมอยู่ใน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรตินี้นะครับผม
ครับส่วนเหล่านี้เราต้องศึกษานะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนเรามากยิ่งขึ้นแล้วนะครับในส่วนของการจัดสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ในส่วนที่เราได้จัดสร้างพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ก็สืบเนื่องมาจาก เฉลิมฉลองใน ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ครองสิริราชสมบัติมา
ครับ
ครบ ห้าสิบ ปีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้าที่ผ่านมาครับ
ครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประชาชนคนไทยทุกคน แล้วก็ พระองค์ท่านเคยมีพระราชดำรัสไว้นะครับว่าอยากให้เราได้ใช้ทรัพยากรธรณีอย่างคุ้มค่าเป็นอย่างไรบ้างครับในเรื่องนี้ครับ
ครับ ในด้านทรัพยากรธรณีที่ เกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจ
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรตินี้ได้ ได้แบ่งภารกิจ ราชกรณียกิจออกเป็นหกด้านนะครับ
ครับ
ก็มีการจัดการทรัพยากรธรณีในประเทศไทยของเรานะครับ
ครับ
มีในด้านของการ การกัดเซาะชายฝั่งนะฮะ
ครับ
การพังทลายการกัดเซาะชายฝั่งแล้วก็มีทางด้านการใช้แผนที่นะฮะการแผนที่ธรณีครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็มีในส่วนของ การอนุรักษ์และการจัดการซากดึกดำบรรพ์นะครับแล้วก็มีการ
ครับ
มีไอโครงการพัฒนาที่ที่ดินคือดินเค็มนะฮะ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนสุดท้ายก็คือการป้องกันและแก้ไขปัญหาดินโคลนถล่ม
ครับ
นะครับเป็นดินไหวครับผมครับ
ครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนเกี่ยวพันกับเรื่องของธรณีวิทยาทั้งสิ้น
ครับผม
นะครับในส่วนของกรมเองมีการตอบสนองพระราชดำรัสต่อพระองค์ท่านยังไงบ้างฮะ
ในส่วนของกรมก็ได้ทำการศึกษาแล้วก็ได้ทำการเฝ้าระวังนะฮะในเรื่องของ
ครับ
ดินโคลนถล่มหรือ ในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับ
ครับ
ก็มีการเฝ้าระวังและติดตามนะฮะ
ครับ
ในการ ในในเหตุที่จะเกิดจากภัยพิบัตินะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยเมื่อเมื่อวานเนี่ยก็เกิดแผ่นดินไหว
ครับ
นะครับในช่วงเที่ยงเมื่อวาน
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงแสนนะฮะ
ครับ
ซึ่งมี ความรุนแรงประมาณ สามจุดหนึ่ง ริกเตอร์นะฮะ
ครับ
แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อตีห้าเช้า <laughs> ก็ก็เกิดแผ่นดินไหวเหมือนกัน
ครับ
ในที่ที่ ไกลไปจาก ประเทศไทย ห้าร้อย กิโลเมตร
ครับ
ครับผม
คือเกิดถี่ขึ้น
ครับผม
ในระยะนี้แต่ว่าทางกรมก็เฝ้าจับตามองอยู่แต่ว่าคุณผู้ชมที่มาพิพิธภัณฑสถานแห่งนี้จะได้ประโยชน์แน่นอนเรื่องของภัยพิบัติใกล้ตัวแผ่นดินไหวดินโคลนถล่มแต่ว่าผมเห็นว่ามีไฮไลท์ของที่นี่ตั้งแต่ต้นเลยที่ผมเดินเข้ามาตอนต้นของรายการก็เจอแล้วไดโนเสาร์
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอยากจะรบกวนท่านอธิบดีพาผมไปชมเขาเรียกว่าเป็นห้องนิทรรศการไดโนเสาร์เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
มีทั้งของจริงและมีทั้งของจำลอง
ครับ
นะครับอยากไปชมแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากไปชมแล้วเรียนเชิญท่านอธิบดีพาผมไปหน่อยครับขอบพระคุณครับเชิญนะฮะ
ครับครับ ครับครับ เชิญเชิญเลยครับได้เลยครับ
และที่เห็นอยู่นี่คือสวนดึกดำบรรพ์ได้จำลองสภาพแวดล้อมในลักษณะสวนดึกดำบรรพ์ประกอบด้วยไดโนเสาร์สัตว์และพืชดึกดำบรรพ์เช่นภูเวียงโกโซรัส สยามโมซอรัส สยามไมไทรันนัส อีสานแอนซิส จระเข้โบราณ เต่าโบราณ ปริศนาวานร และป้ายประกอบคำบรรยายที่มีแสงเสียงร้องไดโนเสาร์และการเคลื่อนไหวประกอบเมื่อผู้เข้าชมเดินผ่าน อย่างที่เห็นอยู่นี้คือซาโรพอดเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดกินพืชเป็นอาหารและเดินด้วยสี่เท้า มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ยุคไทรแอนซิสตอนปลายจนถึงยุคครีเทเชียสในประเทศไทยพบซากมากที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดกาฬสินธุ์ตัวนี้คือสยามโมซอรัสสุธีธรณีจำลองเคยมีชีวิตอยู่เมื่อ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีมาแล้ว พบฟอสซิลของฟันครั้งแรกที่ภูเวียง หลังจากนั้นก็พบหลายแห่ง เช่น ภูกุ้มข้าว ภูนาขาม และวัดสักวันจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นไดโนเสาร์ที่มีปากแคบยาวคล้ายจระเข้กินปลาเป็นอาหารเดินด้วยขาหลังเหมือนไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ทั่วไป ตัวนี้คอมซอกนาซัสเป็นไดโนเสาร์ขนาดเล็กพวกเทอโรพอด ในประเทศไทยพบฟอสซิลเพียงส่วนกระดูกขาหน้าและหน้าแข้ง ลักษณะมีรูกลางตรงกลางคล้ายกระดูกของนกหรือไก่พบที่ภูประตูตีหมา ในเทือกเขาภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ในชั้นหินยุคครีเทเชียสตอนต้น อายุประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปี ปริศนาวานรเป็นไม้ต้นและไม้พุ่มตั้งตรงไม่ผลัดใบ เจริญอยู่ได้ทั่วโลกส่วนห้องนี้เป็นการจัดแสดงจำลองลักษณะสภาพแวดล้อมและภูมิประเทศในยุคต่างๆ ไดโนเสาร์พวกแรกปรากฏขึ้นมาในโลก ช่วงปลายของยุคไทรแอนซิสเมื่อกว่า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปีมาแล้ว เป็นเวลาที่ทวีปทั้งหลายยังต่อเป็นผืนเดียวกัน สัตว์เลื้อยคลานมีวิวัฒนาการตลอดระยะเวลายาวนานถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงตัวอย่างซากดึกดำบรรพ์อื่นๆอีกจำนวนมาก ส่วนที่เห็นอยู่นี้เป็นนักธรณีวิทยากำลังขมักเขม้นระมัดระวังในการแกะเฟือกที่ใช้ห่อหุ้มกระดูกไดโนเสาร์ที่พบในจังหวัดต่างๆ แล้วก็เคลื่อนย้ายมาโดยไม่ให้สึกหรอก่อนที่จะนำไปศึกษาวิจัยว่าเป็นพันธุ์ใด ซึ่งคุณสืบสกุลพันดีจะได้พูดคุยกับนักธรณีวิทยาต่อไปค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาถึงอีกหนึ่งห้องนี่คือห้องปฏิบัติการซึ่งจริงๆแล้ว ไม่ได้ให้คนทั่วไปเข้ามาชมถึงขนาดในห้องแบบนี้นะฮะแต่ว่าภายในห้องเนี่ยเขามีกระจกหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือถ้าคุณผู้ชมเข้ามาชมเนี่ยต้องชมจากภายนอกนะครับแต่วันนี้รายการจับประเด็นข่าวร้อนขอพิเศษจริงๆอยู่กับนักวิจัยด้วยนะครับสำหรับประโยชน์ที่จะได้รับจากการวิจัยโครงกระดูกไดโนเสาร์นี่คืออะไรฮะ
ก็ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาวิจัยโครงกระดูกของไดโนเสาร์เนี่ยก็คือว่า ทำให้เราได้รับทราบ วิวัฒนาการแล้วก็ที่มาของสิ่งมีชีวิตที่เคยเกิดขึ้นที่เคยมีชีวิตอยู่ในประเทศไทยในอดีตนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของมัน กับสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศบริเวณใกล้เคียงค่ะ
ครับ อันนี้มีชิ้นส่วนสำคัญสำคัญอะไรบ้างฮะ
ก็บนโต๊ะนี้ก็จะมีกระดูกสันหลังกระดูกซี่โครงค่ะแล้วก็มีกระดูกขาขนาดเล็กค่ะ
ครับ กระดูกเหล่านี้จะบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ก็กระดูกเหล่านี้ก็จะบอกสามารถอธิบายแล้วก็หรือว่าจำแนกชนิดของไดโนเสาร์ได้ค่ะก็จะมีลักษณะต่างๆที่แตกต่างออกไปในสัตว์แต่ละชนิดหรือว่าไดโนเสาร์แต่ละชนิดก็ทำให้เราสามารถจำแนกชนิดของมันได้ค่ะ
ครับ ที่เราเห็นและยังหลงเหลืออยู่แบบนี้บอกหน่อยได้ไหมฮะว่าอายุเท่าไหร่นานขนาดไหนแล้วครับ
ก็อันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนของไดโนเสาร์ที่มีอายุประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปีค่ะ
ร้อยสามสิบล้านปีครับคุณผู้ชมอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมแบบที่เห็นในจอของเราแบบนี้นะครับ แล้วชิ้นส่วนเหล่านี้ชิ้นส่วนตรงไหนที่สำคัญ แล้วก็จะบ่งบอกว่าเป็นไดโนเสาร์ชนิดอะไรและอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะชิ้นส่วนที่สำคัญที่จะบ่งบอกชนิดของไดโนเสาร์เนี่ยชนิดแรกก็คือกระดูกสันหลัง
ครับ
ค่ะไดโนเสาร์แต่ละชนิดก็จะมีกระดูกสันหลังที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไปค่ะและส่วนที่สองก็คือบริเวณกะโหลกและฟันของมันค่ะ
ครับ เราพบได้เยอะไหมฮะในประเทศไทย
ในประเทศไทยเนี่ยชนิดที่พบเยอะก็คือเป็นกลุ่มไดโนเสาร์กินพืชโซโรพอดนะคะที่ประเทศไทยก็ที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือไดโนเสาร์ภูเวียงโกซอรัสที่พบที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับ ถือว่าเป็นแหล่งค้นพบที่สำคัญ ดังนั้นเรื่องของการศึกษาวิจัยเนี่ยผมว่าไม่ได้ทำเองในประเทศเราหรอกใช่ไหมฮะเพราะเป็นการทำร่วมกับประเทศอื่นๆด้วยไหมครับในระดับโลกด้วยไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะของประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นจากความสำคัญความสัมพันธ์กับประเทศฝรั่งเศสมีมีความร่วมมือกันในการทำวิจัยระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศฝรั่งเศสก็จะมีนักวิจัยต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมศึกษาวิจัยกับเราซึ่งเป็นนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญในเฉพาะด้านค่ะ
ครับ ถือว่าจะเกิดประโยชน์อะไรต่อมนุษยชาติบ้างฮะ
ก็ประโยชน์ต่อมนุษยชาติในความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็คือทำให้เราทราบวิวัฒนาการของโลกในอดีตที่ซึ่งสืบสานมาจนปัจจุบันแล้วก็ทำให้อาจจะเป็นบทเรียนกับมนุษย์ปัจจุบันแล้วก็ในโลกในอนาคตค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะเดี๋ยวตามผมมานะครับ จากห้องวิจัยก็มาถึงส่วนจัดแสดงกลางแจ้งแล้วท่านอธิบดีครับ
ครับผม
อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมฮะว่า
ครับ
ให้มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้ครับ
ครับผมอยากฝากไปถึงประชาชนนะประชาชนทั้งเยาวชนทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่อยากจะให้เข้ามาชมนะในในสถานที่จัดแสดงนิทรรศการนี้นะโดยเฉพาะที่อยู่ข้างนอกนี่คือจัดนิทรรศการเป็นสวนไดโนเสาร์นะสวนหินสวนไดโนเสาร์ซึ่งมี
ครับ ครับ
replica ซึ่งเป็นจำลองโครงกระดูกของไดโนเสาร์ชนิดต่างๆมา
ครับ
ทั้งชนิดกินเนื้อและ
ครับ
กินพืชนะ
ครับ
ครับผมแต่นี้อยากจะฝากให้ทุกท่านได้เข้ามาชมนะฮะ ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมเฉลิมพระเกียรตินี้นะครับ
ครับพรุ่งนี้ติดตามกันต่อนะครับเราจะไปเจาะลึกในส่วนของนิทรรศการใกล้ตัวนั่นก็คือเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของน้ำบาดาลเรื่องของพลังงานอย่างปิโตรเคมีด้วยนะครับส่วนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
พาเราเที่ยวชม
ครับ
เยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะฮะช่วงหน้าเรามาคุยท้ายข่าวกันครับ